สวัสดีค่ะแม่ทักทายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ติ๋มนะคะ
ค่ะสวัสดีแม่ติ๋มวันนี้คุณแม่มาทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้จะมาเสียบ เนี่ย เสียบเอหัวละพา
ใบโหระพาเดี๋ยวคุณแม่จะมา
ค่ะเพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้ปลูก
อ๋อเหรอหนูก็เพิ่งรู้
ซื้อซื้อมาจากซื้อมาจากตลาดแล้วก็เด็ดใบออก
คือหมายความว่าเรา
เด็ดใบออกแล้วก็เสียบเลย
เรากินแล้วนะคะเรากินใบแล้วเราก็เสียบเลยเนาะ
ใช่ ซื้อมาจากตลาดเราไม่ต้องเอาต้น
โอ้ตายแล้วหนูเพิ่งรู้ว่าเสียบได้ด้วยแม่
เดี๋ยวมันจะแตกมันเป็นไม่ใช่ท่อนะ
โอเคนะ ยังไงนะแม่มันจะแตกเองเหรอ
มันแตกเองก็เสียบไปเลยเลยเสียบไว้
จริงอะแม่
จริงเดี๋ยวก็แตกยอด
หนูก็ไม่รู้มันจะแตกจริงหรือเปล่า
จริงจริง จริงเนี่ย
ไหนไหนดูต้นซิ
แตกกระเพรา
อ๋อเนี่ยนะคะครีมแม่ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้จะลวกสะเดาทำน้ำพริก น้ำพริกปลาร้ากินกับสะเดา
ตายแล้วสะเดา
แล้วก็ปลากับปลาทอด
ตายแล้วปลาทาทอด
ปลาทอดปลาทับทิม
โอเค
ใช่
ตายแล้วสะเดาเพื่อนๆ
สะเดาลูกสาวเพื่อนเอามาให้
ตายแล้ว
สะเดา
แม่เขาตัดจะเป็นกิ่งเลยเหรอแม่เขาปลูกเหรอคะเนี้ย
แล้วสะเดามันลูกเขาว่าสะเดามันนะ
สะเดามันเนาะ
นั่นเนี่ยเห็นไหม
แม่ทำเองเหรอเนี่ย
ทำเองปลาร้าทำเองซื้อปลาเข้ามาทำ ซื้อปลาเข้ามาทำปลาดุกต้มน้ำปลาร้า
โอเค
มีให้มีน้ำพริกขาดน้ำพริกไม่ได้แม่
แม่คนไทยก็กินน้ำพริกแม่
ใช่ไม่มีแรง
อืมไม่มีแรง
ต้องกินน้ำพริกแม่
บ้านเราก็ต้องมีน้ำพริกประจำนะ
น้ำพริกประจำไม่งั้น
ยังไงต้องมีน้ำพริกนะแม่เนาะ
อืมถ้างั้นก็ตำใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้
เออคือต้องเสิร์ฟน้ำพริกอืม
เวลา เวลาจะกินก็มาเวฟ ต้มน้ำปลาร้าใส่
เออว่าต้องมีน้ำพริกนะแม่เนาะอื
แม่ทำแบบ แม่แบบนั้นแหละ
ม
มาเวฟเวฟแล้วก็มาต้มน้ำน้ำปลาร้าร้อนๆใส่
อืมอืม
ทำแบบนั้นนะแม่ แล้วก็หาผักหาแล้วมาต้มกิน แล้วแม่แกะปลาก่อน
แกะป้าแล้วดูเลย
แกะปลาดุกนะ
ปลาดุกนะ
ปลาดุกนะ ปลาดุกก็ต้องเอาหนังออกมันดำ
อืม
แล้วก็ค่อยแกะแล้วก้างมันเนี่ย
อืม ก้างมันจะเยอะเนาะอืม
ใช่เนี่ยก็ก็กะอะไรไหม
อืม
เราทำอย่างนี้แหละ
อืม
อยู่คนเดียวมากินข้าวกินข้าวกับน้ำพริก
อืม
ไปไป
คือแม่เวลาสำหรับครีมครีมอยู่ต่างประเทศครีมโทรมาหาแม่แม่ทำแม่กินข้าว
ข้าวกับน้ำพริก
กินข้าวกับน้ำพริกอ่าน้ำพริกอะไรน้ำพริกผัก
<laughs> พริกผักปลาร้า
อ่าเขาจะกินอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆอืม
อืม
คือกินข้าวกับน้ำพริกแล้วมันมีแรงแล้วแม่เนาะมันมีแรงครีมก็ชอบกินนะเพื่อนๆข้าวกับน้ำพริกก็ค่ะ
มีแรง
อ่านี่น้ำปลาร้าข้าวต้มนะคะ
ปลาร้าทำเอง <laughs> ซื้อปลาเข้ามา
ปลาร้าทำเองด้วยนะ
ซื้อปลาแล้วก็มาทำไว้ใส่โหลไว้
ปลาดุกเนาะ
ปลาตะเพีปลาตะเพียน
แล้วแต่แต่ครีมกินแต่ครีมกินปลาร้านะ แต่เค้กไม่กินนะน้องสาวไม่กิน
เป็นน้ำปลาไม่กิน เขาแพ้
แต่ถ้าปลาร้าไม่เหม็นหนูก็ไม่กินนะ
เขาแพ้
แพ้ อือฮึสีสวยเชียว
<laughs> สีสวย
สวยสวยแม่
น้ำพริกไง
วันนี้อากาศร้อนไหมร้อนเนาะ
เริ่มร้อนแล้วเนี่ยขนาดตอนเช้าเช้าเริ่มร้อน
เริ่มร้อนแล้วอะ เพื่อนๆตอนเช้าๆไม่หนาวแล้วนะ
ไม่หนาวแล้ว
ร้อนแล้วเนี่ยร้อนมากๆแต่ละคิมต้องอยู่ในห้องแอร์ตลอดเหรอ
เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มร้อน
แต่เราต้องเปิดแอร์ตลอดเหรอคะเพื่อนๆจะไหวไหมคะ ไหวอยู่
เริ่มร้อนแล้ว
เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จละเดี๋ยว
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวแม่ใส่เดี๋ยวแม่ใส่ก่อน
แม่ตักใส่ถ้วย
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวมาเทน้ำปลาร้าเสร็จเดี๋ยวมาให้ดูนะคะ
อืม
โอเค อ่ะค่ะเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
อันนี้เราจะเริ่มไม่ทำอะไรอ๋อเขาก็จะกรองอย่างนี้ลงไปเพื่อนๆ
มาเทน้ำปลาร้า เดี๋ยวก้างไงถ้าไม่กรองก็ก้างไง
เออ ต้องกรองลงไปอย่างนี้คิมก็ไม่รู้เหมือนกันคิมก็ไม่รู้หนูไม่รู้นะเนี่ย
กรองลงไป ไม่ต้องกรอง ถ้าไม่กรองก็ก้างไงก้างปลาร้า
อ่า ตายแล้วไม่ทำมาดามก็ดูแม่คิมทำอาหารนะ
ปรุงรส
เอาผงนัวนิดนึง
ถ้าไม่ใส่อันนี้ก็ไม่อร่อย
คนแก่เพื่อนๆเขาติดผงนัวต้องเข้าใจแต่ก็ <laughs> เข้าใจเข้าใจกับแม่เนาะ
<laughs> ถ้าไม่ใส่อันนี้ก็ไม่อร่อย แต่บางคนเขาก็ใส่มะนาวด้วยนะแต่พริกปลาร้าแต่แต่แม่ไม่ชอบเปรี้ยว
แม่ไม่ใส่ แม่ไม่ชอบเปรี้ยวแม่คิมจะไม่กินเปรี้ยวนะพริกปลาร้าเขาจะกินอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆมันจะออกเค็ม
อืม ไม่ค่อยกินเปรี้ยว กินอันนี้ มันจะอร่อย
แล้วก็กลิ่นปลาร้าออกแค่นี้เพื่อนๆจริงๆ
แค่นี้แหละ
อืมเสร็จแล้วเหรอแม่เนี่ย
เสร็จแล้วนะ
ดูซิล่ะ
ดูดิ
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆคุณแม่ว่าอร่อยไหมอร่อยเนาะสีสันสวยเชียร์น้ำพริกปลาร้าสูตรแม่ติ๋มนะคะเดี๋ยวกินข้าวกับมาดามกับคุณแม่เลยเนาะหนูชอบกินลูกชิ้นทอดไหมเนาะ
ไม่กิน แต่เด็ก
แต่เด็ก
แม่ก็ทำให้กินไง
อ่า
ชอบกินลูกชิ้น ไปตลาดก็ต้องซื้อลูกชิ้นละ
น้อยเนาะลูกชิ้นไปตลาดต้องซื้อลูกชิ้น
ใช่ ลูกชิ้นกินทีมชอบไง
ชอบมาก
แม่ก็เลยซื้อลูกชิ้นมา
ลูกมากโอเค
อ่า
โอเคค่ะ
จ้า
อันนี้อะไรแม่ลูกชิ้นค่ะโอ้ยน่ากินมากเลย
เอาลูกชิ้นถ้าลูกชิ้นกิน ลูกชิ้นให้กิน
ครีมทานนะคะ
ใช่เอาลูกชิ้นด้วยวันนี้
โอเค
เอาลูกชิ้น
แม่คะโอเคค่ะวันนี้เราทำปลาทอดเนาะ
นะ ว่าไง ปลาเอ้ทับทิม หมักก่อน
ปลาทับทิมนะคะ
ใช่ปลาทับทิมเนี่ย
คุณแม่ก็หมักโชว์สิครับแม่โอ้โอ้แม่ตัวใหญ่มากหนูซูมก่อนหนูซูมก่อนยกมือมา
อะไรเนี่ยค่ะ ตัวยังใหญ่ที่ตลาดมาซื้อมาไง
โอเคค่ะไงต่อคะ
ไปโลตัส
ไปโรสตัสค่ะโฆษณาให้พร้อมค่ะ
โลตัส โลตัส โลตัสโลตัส เดี๋ยวมาก่อน
ปลาทับทิมหมักแค่นี้เหรอแม่
แค่นี้แหละเดี๋ยวเพราะเราต้องทำน้ำจิ้ม้สามรสไง
โอ โอ้
เราต้องทำน้ำจิ้มไง
แล้วก็ใส่เกล็ดขนมปัง
ก็แล้วก็แป้ง
เกล็ดขนมปังไหมหรือแป้ง
ไม่แป้งธรรมดานี่แหละ
แป้งทอดนะคะโอเคแป้งทอดกรอบนะคะ
แป้งทอดธรรมดา ค่ะ
แป้งทอดกรอบเนาะอืม แป้งทอดกรอบเนาะ
แม่ก็ทำกินอย่างนี้คนเดียวแม่ก็ทำอย่างนี้แหละ ทอดกรอบทอดแป้ง
อืม
ทา
อืมตายแล้วแม่น่ากินมากเลยเสร็จแล้วก็ทอดเหรอคะแม่
ทอดทอดเดี๋ยวไปตั้งไปตั้งน้ำมันก่อน
แค่นี้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูแม่ทอดปลากันนะคะโอเคค่ะ
ตั้ง
ถ่ายอีกรอบนึงเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแม่ใส่เลยใส่เลยเลย
แป้ง ค่ะทอดแล้ว
ว้าว
ทอดกรอบไง
อืม
ทอดให้กรอบๆจะอร่อยปลาทับทิมอ่ะ
ใช่ไหมแม่ให้กรอบๆเนาะอืม
น่อใช่ กินน้ำกินน้ำจิ้มสามรส
หนูไม่รู้ถึงทำอร่อยหรือเปล่าน้ำสามรส
อร่อย
แม่ต้องชิมอีกรอบนึง โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดู
<laughs> กำลังเหลืองเกรียม
เหลืองมากน่ากินมากเลยอะแม่
เออ เออ
น่ากินมากเลยแม่ปลานี่มันทอดกี่นาทีแม่
เออ ปลาทับทิม
ทอดกี่นาทีคะ
แม่ก็ไม่ทราบนะพอ
ไม่ต้องทอดเยอะเนาะมัน
พอเหลืองๆก็รู้แล้วเราก็กัดดู
ถ้าเพราะเพราะว่าถ้าทอดแห้งไปมันจะไม่อร่อยอืม
จ้ะพอกรอบๆดูพอนิ่มๆไงพอเหลืองกัดนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปเอาแห้งมาก
ค่ะแห้งมันไม่อร่อยนะแม่เนาะ
ใช่เนี่ยขนาดนี้พอดีเลยอีกที
อืม อืม
อืม
โอเคค่ะ
อ่าเอาละเนี่ยใช้ได้เลย
ทานข้าวกับครีมนะคะเพื่อนๆว้าว ว้าว ว้าว น่าทานมากเลยค่ะทานข้าวกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆนะคะทานข้าวกับครีมค่ะมาดามครีมนะคะแล้วก็คุณแม่นะคะเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะเพื่อนๆตายแล้วเอาคุณแม่นะเริ่มเลยเนาะหนูกินข้าวเลยนะอ่ะกินข้าวกับแม่ค่ะนะคะกินข้าวกับแม่นะคะ
กินข้าวกับแม่ค่ะ
โอเคข้าวกับคุณแม่นะคะ
กระดาษไหมแม่
กระดาษทิชชู่นะคะ
กินข้าวกินน้ำไม่เห็นน้ำแม่เทน้ำแม่ ขวดมาเทน้ำใส่ถุง
เจ้าประจำนะเพื่อน
กินข้าวต้องกินน้ำ คอ
กินข้าวต้องกินน้ำเพื่อนนะคะใช่ไหม กลับกลับไปเป็น
กินน้ำพริกปลาร้ากินกับสะเดา
กลับไปเป็น
ไม่กินสะเดากับปลา
กินน้ำพริกไหมเนี่ย
อืมน้ำพริกปลาร้าอร่อยอร่อย
กินน้ำพริกดู ให้ดูอ่ะน้ำพริกปลาร้า สูตรแม่เขานะ อืม
สะเดา
อร่อย
สะเดายอดสวยจัง
อร่อยมากเพื่อน
สะเดายอดสวย
นะ
สะเดายอดสวย เด็ดมาใหม่ๆยอดสวย
ยอดสวยไหม
ยอดสวยมาก
อันนี้ก็คือสามีของโอเอามาให้นะ แด้เอามาให้กิน
<laughs>
สะเดามัน ว่าขม ปกติเขากินแบบกับน้ำพริกหวานๆนะแม่เนาะ
อืม
ปลาดุกย่างเนาะ
แต่แม่ไม่ชอบกิน
แม่เขาไม่ชอบกินเพื่อน
แม่ชอบกินปลาร้าปลาร้าแค่แอมปลา
ปลารวมกัน
อืม มันก็แอมปลา
อยากกินปลาครับเพื่อนๆนะคะ
ปลา <laughs> กินข้าว
อืมอร่อย
อร่อย นี่อร่อย
แม่ชอบกินอืม
กินกับสะเดา ชอบกินสะเดา
แม่ชอบกินไง
ธรรมดาธรรมดาก็กินน้ำพริกหวานปลาดุกย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ชอบกินกับน้ำปลาร้า
อืม ปกติเขาก็กินกับน้ำพริกน้ำพริกหวานกับปลาดุกย่าง
เวลาสะเดา
สะเดามันเข้ากันเพื่อน
เข้ากันแต่แม่ไม่กิน
อืม แม่เขาไม่ชอบอืม
แม่ไม่ค่อยชอบ
มันหวานหวาน
อืม
แม่ธรรมดาไม่ชอบอะไรหวานหวานเพื่อน น้ำพริกมันต้องแบบว่า เปรี้ยวๆเผ็ดๆใช่ไหมเนาะ
อืม
อืมนั่นแหละ
อืม
อร่อยไหมอ่ะกินอีกหนึ่งคำแม่
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกปลาดุกปลาร้า ใส่ปลาแอมปลา
อืมกินคู่กัน
อืมอืมอืม
เนาะ ยำแนม
อืม
ยำแนมด้วย
จะทำอร่อย
ปลาอร่อยปลาหวานหวานเนี่ย
อร่อย
ปลาสดมาก
แต่สดมาก
โอเค
อืม
โอเคนะครับวันนี้ก็ บ๊ายบายแล้วนะไปแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่กินข้าวกับ
อร่อย
สะเดา
สะเดาอร่อย
แล้วก็น้ำพริกอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ชวนเดี๋ยวเราน้อง
สะเดาอร่อยมาก
ปลาค่ะนะ
สะเดาโอ้ย
แม่โชว์สะเดาแม่โชว์สะเดา
ดาวค่ะ
นี่สะเดานะคะเห็นไหมเดี๋ยวพิมหยิบอีกให้ดูนี่
อืมตัวน้ำพริก
เขาตัดสวยๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่คือสะเดานะ
สด อืม น้ำพริกปลาร้าแม่
อ่าแม่โชว์อ่าแม่โชว์น้ำพริกปลาร้าคุณแม่นะคะเห็นไหมคะอ้าวโอเคค่ะ
<laughs> น้ำจิ้มสามรสเนี่ย
น้ำจิ้มสามรสโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วครับเพื่อนๆก็ enjoy นะคะแล้วก็ ยังไงก็หาว่าเพื่อนๆมีความสุขนะคะยังไงก็ คิมอยู่กับแม่นะคะวันนี้ก็สบายใจนะคะทุกอย่างก็รู้สึกว่า สบายใจที่ไหนก็ไม่สุขเท่าบ้านครับเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะติดตามฝากติดตามคิมด้วยนะวันนี้กล้องอาจจะดูตลกหน่อยเพราะคิมดันกล้องมาต่ำนิดนึงยังไงเดี๋ยวก็ค่อยๆปรับนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายแม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย